พี่นานาโกะที่ไม่ใช่นานาโกะ <laughs> สาวมหาลัยที่ชินโนสุเกะตกหลุมรักหนึ่งในตัวละครสมทบที่ได้รับความนิยมค่อนข้างสูงเลยจากทั้งตัวละครในเรื่องแล้วก็คนอ่าน และจะรอช้าอยู่ใยล่ะครับ มารู้จักเธอเพิ่มเติมกันดีกว่า โดยพี่นานาโกะเนี่ยชื่อจริงของเธอก็คือโอฮาระนานาโกะเป็นสาวสวยวัย 20 ปีก็คงจะประมาณมหาลัยสักปี 2 ปี3อะนะมีความใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นพี่เลี้ยงเด็กแล้วก็ทำงานพวกเนอร์เซอรี่ก็คงเพราะเป็นคนรักเด็กนั่นแหละมิซาเอะยังเคยเรียกให้นานาโกะมาดูแลเด็กๆที่บ้านตอนที่ตัวเองต้องออกไปข้างนอกด้วยนานาโกะจังเนี่ยก็อาศัยอยู่ในแมนชั่นคนเดียว ชื่อแมนชั่นในมังงะเขาจะแปลว่าแมนชั่นกิ้งก่ามีพิษแต่ใน animation นะเขาก็จะแปลให้ soft ลงนิดนึงก็แปลเป็นแมนชั่นกิ้งก่าสีดำพี่นานาโกะเนี่ยก็เป็นคนสวยสุภาพใจดี แต่บางครั้งก็มีความจริงจังดุดุอยู่บ้าง มีอยู่ครั้งหนึ่งเคยมีพวกผู้ชายมาคุกคามเธอก็คิดในใจว่าแม่งเอ้ยตื้อจริงๆเลยปฏิเสธไปตรงๆซะเลยดีไหมวะแต่ก็มีความขี้เล่นและก็ positive สูง รักความถูกต้อง เคยโวยกับมิซาเอะว่าเคยเห็นอีผู้ชายมันทิ้งขยะลงพื้นถนนน่ะเลวมากเลยค่ะ ต้นแบบของพี่นานาโกะน่าจะเอามาจากดาราหญิงที่มีชื่อว่ามัตสึชิมะนานาโกะส่วนคนที่ให้เสียงภาคภาษาญี่ปุ่นก็มี 2 คนนะครับ คนแรกก็คือคุณซายุริ
帰ったらママに目薬さしてもらいなさい。
แต่เธอเสียชีวิตเมื่อปี 2012 คนที่มาพากย์แทนก็คือคุณอิโต้ชิซุกะ
これ、この間お借りしたお料理の本。ありがとうございます。
ผลงานการพากย์ของเธอที่คนไทยน่าจะรู้จักกันก็เช่นโคบายาชิรินโดจากโซมะและก็อื่นๆอีกมากมายอ้อพี่นานาโกะเนี่ยเธอก็ทำอาหารอร่อยมากซะด้วยนะ เพราะทั้งชินจังและมิซาเอะก็เคยชมตอนที่นานาโกะมาทำอาหารที่บ้านโนฮาร่า ส่วนสเปคผู้ชายในฝันของพี่นานาโกะเนี่ยก็แอบเกินคาดนิดหน่อย ที่เธอชอบผู้ชายที่แข็งแรงแข็งแรงแบบนักซูโม่และตัวเองก็อยากจะเป็นนักซูโม่ด้วยนานาโกะยังเคยฝันว่าเล่นซูโม่จนเอามือฟาดหน้าชินจังมาแล้ว ทีนี้ถ้าเกิดพูดถึงความสัมพันธ์ของนานาโกะกับครอบครัวตัวเองแล้วก็ครอบครัวของเธอก็มี3คนพ่อแม่ลูกพ่อมีชื่อว่าโอฮาระชิจูโร่เป็นนักเขียนนวนิยาย เขียนซีรีส์ที่มีชื่อว่าโกไคที่แปลประมาณว่าสดใสสดชื่นอะไรประมาณนั้นนะแล้วก็จะมีแบ่งเป็นมนุษย์เงินเดือนสดใส นักเรียนมัธยมปลายสดใส คุณแม่บ้านสดใสอะไรแบบนี้ซึ่งก็เป็นซีรีส์ที่ฮิโรชิชอบมาก แล้วคุณพ่อนานาโกะเนี่ยก็เป็นคนที่ห่วงใยครอบครัวตัวเอง โดยเฉพาะลูกสาวคนเดียวอย่างนานาโกะแต่ก็ห่วงแบบหนักหน่วงมากนะคือบางทีก็เขียนงานอยู่แล้วก็จินตนาการว่าเฮ้ยนานาโกะอยู่คนเดียวต้องอันตรายแน่เลย ก็เลยต้องรีบวิ่งไปหาดูแลลูกสาวตัวเองทันที ถึงแม้ว่าจะมีบกมาตามงานนิยายที่เขาเขียนอยู่ก็เถอะก็ไม่สนใจอะงานช่างมันลูกสาวต้องมาก่อน และแน่นอนว่าเวลานานาโกะไปเที่ยวเช่นไปเล่นสกีไปว่ายน้ำไม่วายคุณพ่อก็ต้องตามไปด้วยทุกงาน และถึงแม้นานาโกะจะแสดงออกว่ารำคาญที่คุณพ่อเป็นห่วงมากเกินไป แต่ลึกๆในใจนานาโกะก็ไม่ได้เกลียดอะไรคุณพ่อขนาดนั้น เธอยังเคยแอบยิ้มที่เวลาคุณพ่อกับชินจังทำเปิ่นๆด้วยกัน ก็ตามสไตล์คุณพ่อที่มีลูกสาวคนเดียวนะและแน่นอนว่าคุณพ่อชิจูโร่เนี่ยก็ไม่ค่อยชอบชินจังเท่าไหร่อยู่แล้วที่มาจ้อแจ๊ลูกสาวตัวเองแถมชินจังยังมาเรียกตัวเองว่าคุณพ่ออีกด้วยไม่ได้ไม่ได้ คือคุณพ่อแกห่วงลูกสาวถึงขนาดแค่มีคนมาส่งจดหมายส่งพัสดุแกก็เล่นล็อกตัวเพราะคิดว่าเป็นแฟนนานาโกะหรือหลายๆตอนที่ทั้งแอบตามเองหรือส่งคนมาติดตามลูกสาวตัวเองอีกด้วยซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยก็จะมีชินจังมาแจมด้วยตลอดในช่วงหลังๆเนี่ยคุณพ่อพี่นานาโกะก็เริ่มยอมรับชินจังขึ้นมาทีละนิดทีละนิดจากการที่พยายามปกป้องพี่นานาโกะด้วยกันส่วนคุณแม่ของนานาโกะก็ไม่ทราบชื่อนะฮะแล้วก็ไม่มีบทบาทอะไรมากนอกจากยกกาแฟมาให้สามีตัวเองแล้วก็พูดว่าเอาละโรคเป็นห่วงลูกสาวกำเริบแล้วแต่ก็ไม่มีบทอะไรมากกว่านั้นจะเป็นชินจังหรือครอบครัวโนฮาร่าก็ไม่เคยเจอดีไม่ดีนี่เหมือนจะไม่เคยเจอนานาโกะด้วยซ้ำนะและถ้าเกิดพูดถึงนานาโกะจังเนี่ยก็ไม่พูดถึงเธอคนนี้ไม่ได้นะเรียกว่าเป็นเพื่อนสนิทแล้วก็เหมือนจะเป็นเพื่อนคนเดียวของนานาโกะเลยหรือเปล่าก็คือคันดาโดริชิโนบุผู้หญิงร่างใหญ่แข็งแรงอยู่ในชมรมมวยปล้ำผู้หญิงแถมยังทำงานพิเศษเป็นครูสอนฟิตเนสอีกด้วยต้นแบบของชิโนบุเนี่ยก็เอามาจากนักมวยปล้ำหญิงที่ชื่อคันโดริชิโนบุคือเหมือนทั้งหน้าตารูปร่างแล้วก็ชื่อประมาณ 90% เลยล่ะชิโนบุจังเนี่ยเวลาไปไหนมาไหนก็มักจะไปกับนานาโกะอยู่บ่อยๆอย่างเช่นเคยไปทำงานพาร์ทไทม์ที่ร้านซูชิด้วยกันหรือตอนไปเที่ยวก็ไปเที่ยวด้วยกันซึ่งนานาโกะก็เหมือนจะมีชิโนบุเป็นบอดี้การ์ดตัวเองอีกด้วยเพราะเธอแข็งแรงจัดเคยดึงหน้าต่างด้วยมือเปล่าไล่จับโจรด้วยตัวคนเดียวก็ทำมันแล้วแต่ถึงเขาพยายามจะวาดให้ชิโนบุจังดูสมชายขนาดไหนแต่เธอก็แสดงด้านผู้หญิงออกมาเยอะทั้งรักเด็กใจดีกับเด็กทำอาหารก็เก่งด้วยแถมบางครั้งก็มีความแอ๊บแบ๊วบ้างแต่สำหรับผู้ชายบ้านโนฮาร่าเนี่ยที่ชื่นชอบนานาโกะทั้งสองคนก็มองว่าชิโนบุเป็นก้างขวางคอเท่านั้นเวลาชินจังมโนถึงพี่นานาโกะก็มักจะมีชิโนบุมาดึงให้กลับสู่โลกความเป็นจริงตลอดแล้วก็ขอแวะพูดถึงเรื่องความแตกต่างของนานาโกะเวอร์ชันอนิเมะและเวอร์ชันมังงะนิดหน่อยนะฮะนิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่งในมังงะเนี่ยนานาโกะก็จะมีผมสีน้ำตาลแล้วก็มีซีนเปรี้ยวๆบ้างจนใครหลายคนเข้าใจผิดเธอว่าเป็นสาวแกวด้วยซ้ำสาวแกวก็จะเป็นสไตล์แฟชั่นแบบหนึ่งของสาวญี่ปุ่นที่จะเน้นย้อมแบบสีผมแรงๆทรงผมโดดเด่นแต่งหน้าจัดบางคนก็แต่งตัวเซ็กซี่หรือไปฟอกสีผิวให้ดูน้ำตาลซึ่งแน่นอนว่าคนญี่ปุ่นในสังคมส่วนใหญ่ก็จะมองสาวแกวในแง่ลบสำหรับพี่นานาโกะเนี่ยถ้าดูแค่ในมังงะก็จะเป็นประมาณนั้นเลยแต่ใน animation เนี่ยเธอจะถูกเปลี่ยนเป็นผมสีดำแต่งตัวเรียบร้อยส่วนนิสัยก็เป็นแบบที่คนญี่ปุ่นเขาเรียกกันว่ายามาโตะนาเดชิโกะหรือแปลว่ากุลสตรีในแบบประเทศญี่ปุ่นกันเลยทีเดียวซึ่งสิ่งที่คนสงสัยกันก็คือชินจังที่เป็นเด็กที่ชอบผู้หญิงสวยๆได้ง่ายมากๆแต่ทำไมถึงชอบพี่นานาโกะมายาวนานที่สุดไม่เปลี่ยนแปลงก็คาดเดากันว่าคนแบบพี่นานาโกะนี่แหละคงจะเป็นผู้หญิงในอุดมคติของอาจารย์โยชิโตะอุซุยอาจารย์คนวาดเรื่องชินจังแต่มันก็ทำให้คนงงเหมือนกันเพราะพี่นานาโกะเวอร์ชันอนิเมะกับมังงะต่างกันมากก็เลยทำให้คนคิดว่าเอ๊ะหรืออาจารย์อุซุยจะมีผู้หญิงในอุดมคติ2คนหรือเปล่าแต่เอาจริงๆคิดว่าชินจัง animation เนี่ยเปลี่ยนเป็นการ์ตูนสำหรับเด็กไปแล้วเขาก็เลยต้องเปลี่ยนลุคพี่นานาโกะเพื่อป้องกันคำครหาจากเหล่าผู้ปกครองผู้ใหญ่สรุปก็คือตามความตั้งใจคนวาดก็จะเป็นแบบมังงะและเพื่อป้องกันดราม่าเลยเป็นแบบ animation แต่จากที่ผมไปไล่อ่านคอมเมนต์คนญี่ปุ่นมาเนี่ยคนส่วนใหญ่เขาชอบแบบในอนิเมะที่ดูเรียบร้อยกว่านะอ้อใน animation น่ะนานาโกะจังจะเรียกชินจังว่าชินจังตลอดแต่ในมังงะส่วนใหญ่จะเรียกว่าชินโนสุเกะนานๆทีจะเรียกชินจังส่วนบทบาทในอนิเมะก็มีเยอะกว่าตามเคยแต่ก็ไม่ได้มากเท่าไหร่นักและสุดท้ายคงจะไม่พูดถึงเรื่องนี้ไม่ได้ก็คือความสัมพันธ์ของพี่นานาโกะกับชินจังโดยชินจังจะเรียกพี่นานาโกะว่านานาโกะโอเน่ซังก็แปลว่าพี่นานาโกะนั่นแหละแต่บางครั้งก็เรียกนานาโกะเฉยๆแต่จะเรียกแค่ในฝันหรือมโนของชินจังเท่านั้น การพบกันครั้งแรกของทั้งคู่เนี่ยก็จะเป็น2ตอนต่อเนื่องเลยก็คือตอนโอราโนฮงคิโนโคยดาโซแล้วก็โอราโนโคยโนโฮคุฮาคุดาโซโดยจะเหมือนกันทั้งในมังงะและอนิเมะเดะๆเริ่มแรกก็เป็นชินโนสุเกะที่เดินตูดย้อยอยู่ดีๆก็มีฝุ่นบินมาเข้าตาพี่นานาโกะก็เลยมาช่วยเอาฝุ่นออกให้แล้วนั่นก็ทำให้ชินจังตกหลุมรักพี่นานาโกะชนิดถอนตัวไม่ขึ้นหัวใจของเด็กน้อยวัย5 ขวบกำลังร้าวรานร้อนรุ่มเพราะความรักแม้อยากจะหยุดพักก็ทำไม่ได้ถึงเลือดกำเดาจะไหลจนชีพวายแต่สุดท้ายก็เลิกรักเธอไม่ได้เลยซึ่งในตอนต่อมาชินจังก็พยายามจะไปบอกขอบคุณพี่นานาโกะแต่ก็ไม่กล้าแต่พอไปเห็นคาซามะคุงเดินมาก็เลยจะไปโชว์มนุษย์ต่างดาวครึ่งก้นใส่แต่ได้ไม่ทำใส่หน้าพี่นานาโกะแทนก็เลยทำให้ชินจังนอยไปวันหนึ่งแต่พอวันต่อมาพี่นานาโกะก็มาทำท่ามนุษย์ต่างดาวครึ่งก้นใส่คืนทำให้เราเห็นด้านขี้เล่นของพี่นานาโกะแล้วทั้งสองคนก็รู้จักกันตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาแน่นอนว่านานาโกะจังเนี่ยก็เป็นรักแรกของชินจังและรักมาตลอดไม่เปลี่ยนส่วนสำหรับพี่นานาโกะก็มองชินจังเป็นเหมือนเพื่อนเด็กคนสำคัญแต่แน่นอนว่านานาโกะก็รู้ว่าชินจังชอบตัวเองนั่นแหละทำให้หลายๆครั้งมิซาเอะก็ใช้ประโยชน์จากตรงนี้ประมาณถามว่านานาโกะชอบผู้ชายแบบไหนนานาโกะก็รู้กันกับมิซาเอะแล้วก็ตอบว่าอ๋อชอบผู้ชายที่แบบช่วยคุณแม่ทำงานบ้านนะอะไรประมาณนั้นชินจังก็จะรีบช่วยงานแม่ทันทีเพื่อให้พี่นานาโกะชอบชินจังเนี่ยเวลาฝันหรือมโนถึงสาวๆพี่นานาโกะนี่คือ number one ของคนที่ถูกมโนเลยแถมมักจะอยู่ในชุดว่ายน้ำซะด้วยซึ่งมันก็ทำให้ชินจังเติบโตขึ้นเพราะชินจังพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะทำให้พี่นานาโกะมาชอบตัวเองจริงหรือบางทีการมโนก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยมีอยู่ตอนนึงซึ่งถือว่าพีคสุดแล้วก็คือนานาโกะมาชวนชินจังไปเที่ยวเล่นน้ำทะเลด้วยกันในช่วงท้ายของตอนนี้จะมีฉลามไล่นานาโกะชินจังเลยโดดไปช่วยอย่างไม่คิดชีวิตแต่สุดท้ายก็มาเฉลยว่าไอ้ฉลามนั่นน่ะมันเป็นหมวกของนักว่ายน้ำอีกคนหนึ่งเท่านั้นพอนานาโกะได้เห็นความตั้งใจของชินจังที่จะมาช่วยนานาโกะก็เลยหอมแก้มชินจัง
うん。あ、れ、い。
สำหรับปัจจุบันพี่นานาโกะโอฮาระเนี่ยก็ยังคงมีบทบาทอยู่เรื่อยๆคือมาน้อยแต่มานะให้คนอ่านและชินจังได้มีความสุขกันต่อไปโอเคครับก็ครบแล้วสำหรับข้อมูลของพี่นานาโกะก็ขอบคุณที่ดูกันจนจบนะฮะผมไม่อยากจบเหมือนเดิมทุกคลิปแต่คลิปนี้คิดไม่ออกแล้วเพราะงั้นสวัสดีครับ